เรื่องจริง Night Life
คุณผู้ชมครับกลับมาช่วงสุดท้ายของเรื่องจริง Night Life ของเราครับเชื่อมั่นนะครับว่าเรื่องนี้จะโดนใจสายกินจุกันทุกคนอย่างแน่นอนเลยเพราะว่าร้านข้าวมันไก่เจ้านี้ให้ลูกค้าเนี่ยสามารถ เติมข้าวได้ไม่อั้น ใครที่ยังกินไม่อิ่มก็ให้มาตักวนไปได้เรื่อยๆเลยนะครับจนกว่าท้องคุณจะรับไม่ไหวใครที่สนใจไปลิ้มลองเตรียมปักหมุดได้เลยครับ ป้ายหน้าร้านที่ระบุข้อความว่าเติมจนอิ่มเติมข้าวได้ฟรีมันเป็นข้อความที่ดึงดูดใจลูกค้าไม่น้อยเลยนะครับ
เป็นข้าวมันไก่ที่ใช้วิธีการต้มแบบกรรมวิธีซูวี คือการเอ่อ แพ็คไก่ลงในถุงสูญญากาศ แล้วก็ต้มในเครื่องควบคุมอุณหภูมิให้คงที่
ร้านข้าวมันไก่ซูวีเติมจนอิ่มดูแล้วก็เหมือนจะไม่ได้แตกต่างจากร้านข้าวมันไก่ทั่วไปสักเท่าไหร่แต่ด้วยความใจดีของเจ้าของร้านที่อนุญาตให้ลูกค้าสามารถเติมข้าวได้ฟรีจนอิ่มนี่แหละครับที่ทำให้ลูกค้าติดอกติดใจ
การเติมข้าวได้ก็คือมีไอเดียมาจากเราอยากให้แบบทุกคนอะทานข้าวจานเดียวแบบอิ่มภายในจานเดียว แล้วก็ปริมาณ ในการทานของแต่ละคน เช่นเอ่อเพศหญิงเพศชายเด็กผู้ใหญ่ในการทานอะแตกต่างกัน ถ้าเราตักให้ลูกค้าเยอะก็คืออาจจะแบบเหลือทิ้งอะไรอย่างนี้ เราก็เลย ตักให้ในปริมาณแบบประมาณหนึ่งแล้วก็ให้ลูกค้าเติมเอาเองเลย
เพียงเท่านั้นยังไม่พอครับเมื่อเราได้เห็นถึงกรรมวิธีการทำที่พิเศษกว่าเจ้าอื่นและป้ายราคาที่เริ่มต้นเพียง ยี่สิบห้า บาทเท่านั้นทำให้ร้านข้าวมันไก่ร้านนี้เป็นที่ถูกอกถูกใจของคนที่ได้ลองแวะเข้ามาลิ้มลองไม่น้อยเลยทีเดียว
หลังจากที่แพ็คไก่ใส่ถุงสูญญากาศเสร็จนะคะ เราก็จะมาลงในเครื่องซูวี เครื่องซูวีนี่ก็คือเอ่อ การต้มแบบควบคุมอุณหภูมิให้อุณหภูมิคงที่เพื่อให้เนื้อไก่มันชุ่มฉ่ำแล้วก็ไม่สูญเสียน้ำในตัวไก่ออกไป ไก่ที่ได้ก็คือเนื้อไก่จะชุ่มฉ่ำน้ำกว่าปกติทั่วไป มันจะไม่สูญเสียน้ำจากตัวเนื้อไก่ออกไปอะค่ะ ความหวานความเอ่อสีชมพูมันก็ยังคงอยู่เหมือนเดิมเลย
สำหรับใครที่ผ่านไปผ่านมานะครับแถวถนนคูบอนซอย ยี่สิบเจ็ด อย่าลืมแวะเข้ามาลองกันได้เลยนะครับเพราะร้านเขาเนี่ยตั้งอยู่ติดถนนหน้าปากซอยพอดิบพอดีเลยเลยครับ
ก็ทำงานแถวนี้ครับครูบอลครับมาแถวนี้บ่อยครับ ก็เลยแวะร้านนี้ตลอดครับ อร่อยเลยครับได้เยอะครับ
อร่อยครับ ผมชอบชอบมาร้านนี้อยู่ครับ ถ้าผ่านมาทางนี้คือต้องแวะแวะประจำครับก็ดีนะครับช่วยให้เราประหยัดด้วยครับ มาเข้ามาเติมคือข้าวกินแล้วก็เติมข้าวฟรีด้วยก็อิ่มด้วยก็ประหยัดเงินด้วยครับ
ถ้าทานที่ร้านนี้นะคะ ก็ไม่ต้องเขินอายเลยค่ะ ตักได้ตามสบายเลยค่ะ เออทางร้านเราจะมีให้บริการตัวเองทั้งน้ำซุปน้ำจิ้มพริกขิงแล้วก็ ข้าวมันเลยค่ะ เติมทุกอย่างได้บุฟเฟ่ต์เลยค่ะ
นอกจากจะได้อิ่มจนพุงกางแล้วนะครับ ร้านเนี่ยเขายังให้เทคนิคการซูวีครับทำให้ไก่เนี่ยมันเนื้อนุ่มชุ่มฉ่ำโดยไม่เสียรสชาติความอร่อยเลย หากคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่มีเรื่องราวดีๆแบบนี้ หรือใครที่มีข้อมูลเกี่ยวกับของดีประจำท้องถิ่น อยากจะแนะนำสามารถ inbox พิมพ์บอกแล้วก็เล่าเรื่องราวเหล่านั้นเนี่ยเข้ามาได้นะครับที่ Facebook ของรายการเรื่องจริงผ่านจอของเราครับ เรื่องไหนที่คุณคิดว่าแหมโดนใจทีมงานของเราเน่ะจะรีบติดต่อกลับไปทันทีเลยนะครับ และถ้าเรื่องนั้นได้ออกอากาศเรามีค่าแนะนำและก็ค่าติดต่อประสานถ่ายให้เรื่องละ หนึ่งพัน บาทนั่นเองครับก่อนจากกันในคืนนี้นะครับย้ำอีกทีว่าวัคซีนที่ดีที่สุดตอนนี้ก็คืออย่าปล่อยให้การ์ดตกนะครับผมใส่หน้ากากทุกครั้งที่ออกจากบ้าน รักษาระยะห่างเอาไว้เสมอ เพียงเท่านี้ก็อาจจะช่วยได้นะครับกับการป้องกันโควิด สิบเก้า ได้แทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สำหรับวันนี้นะครับเวลาของพวกเราทุกคนที่นี่หมดลงแล้วครับกลับพบอีกครั้งนะครับในวันเสาร์หน้า ทุกคืนวันเสาร์แบบนี้เวลา สี่ทุ่มสี่สิบนาทีทางช่อง เจ็ด เอช ดี คืนนี้หลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ